สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะปามาดูภาพที่เราสร้างต้นไม้ภายในหกปีจากตรงให้เป็นสวนป่า ในการปลูกผสมผสานนะครับ อันนี้เป็นภาพจริงๆนะครับเราลงมือปฏิบัติจริงนะครับ และก็มีภาพเพิ่งเห็นดีชัดจริง เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ว่ามันเจอเจริญเติบโตขนาดไหนเนี่ย จากแปลงตะกี้นะครับ เขาก็ได้ทำในการปลูกเนี่ย ปรับปรุง พื้นที่ที่เปิ้นให้เขาไปปลูกเนี่ย พื้นที่ปลูกผสมผสานก็มีต้นพะยุงจากตะกี้ขอบโล่งๆนะครับเนี่ยเต็มเลยในพื้นที่นะครับ อันนี้ก็เป็นตีของคุณหมอนะครับก่อนหน้านั้นคลิปผมก็ได้บรรยายส่วนหนึ่งแต่มันขาดภาพจุดเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นในการทำอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นักทฤษฎีบรรเทามีเยอะมาก แต่ปฏิบัตินี่มันกะ คนละเรื่องนะครับเนาะ อันนี้เป็นภาพที่เขาทำเมื่อหกปีที่แล้ว ได้ลงปลูก อันนี้เป็นต้นพะยุง ลองไปอ่านหนังสือวิเคราะห์ด้วยก็ได้ครับ ตำราต่างๆลองไปดูเลยว่าเปิดบอกว่าพยุงใจเวลาเหมือนขนาด อันนี้เป็นบทพิสูจน์เลยนะครับเนาะบทพิสูจน์นะครับอันนี้เป็นไร่ส่วนผสมเลยนะครับเนาะ มันต้องมีความตั้งอกตั้งใจอันนี้เป็นต้นพยุงหกปี เจริญเติบโตขนาดนี้นะครับเปิ่นปลูกริมน้ำและเปิ่นมีการจัดระบบนะครับเนาะ จากพื้นที่เพราะฉะนั้นในการปลูกอย่างกระจ้างนะครับ หนึ่งความหักความเอาใจใส่ในการที่จะ ดูแลนะครับ ปลูกสวนผสม และการน้ำอย่างต่างๆเขาก็เลี้ยงป่าได้นะครับเนาะ ก็มีรายได้หลายตังเพราะฉะนั้นบางคนก็ปลูกเพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะในยาม ตอนแก่ตอนเฒ่า ลูกหลานก็ได้เห็นได้หู้ วิถีในการปลูกอะไรอย่างต่างๆนะครับ อันนี้เป็นต้นพยุง นะครับพยุงดูลักษณะลำต้นกิ่งก้านใบ จากพื้นที่โล่งๆอันนี้เป็นผักหวานป่านะครับเนาะเขาจะหันว่า มันพัฒนาการด้วยโชว์ด้วยภาพอ่ะเขาบ่ได้มีแบบว่า อู้ ทฤษฎี เป็นเจ็ดเป็นแปดขั้นตอนอย่างดีเป็นขั้นเป็นตอน นะครับเนาะอู้ดีอธิบายได้นะครับเนาะเขาต้องดูว่าคนตีเป็นทำที่ผ่านมาเนี่ย มีอย่างที่จับเป็นรูปธรรมของ บ้านเมืองเขานะครับเนาะที่เป็น ได้ได้ทำมาเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นการปลูกต้นไม้หันตัวนี้ทั่วโลกผมพยายามที่จะ มามองถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตนะครับเนาะในการปลูกไม้ปลูกตอก ขนาดประเทศซาอุมันยังสนใจเลยแต่บ้านเฮาเนี่ยกระแสในการปลูกป่าอย่างนี้มันน้อยนะครับเนาะมันสนใจแต่เรื่อง ปลูกอย่างอื่นแต่นี่คงจะเป็นทุเรียนนะครับเนาะอันนี้เป็นไม้ป่า นะครับ บริเวณรอบๆกับน้ำค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ต่างๆถ้ามีน้ำดีนี่สบายแน่นอนครับนี่นะครับ ร่มรื่นนะครับมีความงดงามตามธรรมชาตินะครับ มันก็จะทำให้เราได้ สูดอากาศที่ดี เหมือนกับสร้างห้องแอร์ครับห้องแอร์โดยการใช้ต้นไม้นะครับเนาะตอนนี้กาองกาแอร์กาไฟยังกะขึ้นขนาดนักนะครับเนาะแต่ละหลังนี่ สามพัน สี่พัน นอนห้องแอร์แต่ขาดเรื่องของที่จะ ใจธรรมชาติจัดการธรรมชาตินะครับถ้าไปในป่าสังเกตได้หรือว่าในพื้นที่วัดอย่างจังจะปลูกต้นไม้เยอะนะครับเนาะ เวลาไปอยู่นี่มันร่มรื่นขนาดเลยนะ ฝั่งพุ่นฝั่งด้านขวาก็เป็นต้นจามจุลีหรือว่าไม้สา สามารถปล่อยข้างได้นะครับถ้าเกิดเป็นภาคเหนือนะครับ ปีแล้วราคากิโลละสองร้อยบาทไม้พยุงตอนนี้นะครับถ้าเป็นไม้ล้อมในราคาประมาณสัก สองถึงสามพัน บาทนะครับนี่ไส้ใหญ่มากเลยนะครับอันนี้แค่หกปี ลองรับตานึกดูถ้าเกิดทิ้งไว้ไปถึงประมาณนี้สักสิบปี มันจะเจริญเติบโตขนาดไหนนะครับเนาะซึ่งเขาจะได้หันว่ามัน มันโชว์ภาพอะ จับต้องได้นะครับเนาะจากพื้นที่โล่งๆ ที่ผ่านมากลายเป็นต้นไม้ต้นตอกที่ขึ้นเต็มพื้นที่ และกับปลูกผสมนะครับเปิดใจระบบน้ำหยดหมด มีมะม่วงมีทุเรียนนะครับ ในการสร้างพวกนี้ต้องมีความใจฮักนะครับใจฮัก ตั้งอกตั้งใจที่จะทำนะครับเนาะ เนี่ย การสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ต้องเริ่มจากความฮัก ความตั้งใจและมีเป้าหมายในการทำ หกปีผ่านไป เวลามันมันเวลาผ่านเร็วนะครับนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนเนี่ย เขาก็สามารถดูว่ามันมีความภูมิใจนะครับว่าเขาหลังจากที่ไปปลูกต้นไม้แล้วมันเจริญเติบใหญ่เนี่ย เหมือนกับเขาสร้างโลกเพื่อมันเกิดความร่มรื่นนะครับเนาะ เกิดความสวยงามอันนี้ก็เป็นต้นกระปะพฤกษ์นะครับเนาะปลูกหน้าดอกหน้าห้อนออกนี่งามขนาดเลยนะครับเนาะ ซึ่งถือว่า เป็นการจัดระบบนิเวศอันนี้เป็นเม็ดมันนะครับเนาะเพาะได้ตัวนะครับ นะครับนี่อันนี้เป็นพื้นที่ทั้งหมดที่เขา ปลูกไปประมาณหกปีที่ผ่านมาที่จริงด้านขวาจะเป็นปลูกกล้วยนะฮะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบตัวอีก่อนอยากโชว์ สิ่งที่เขาลงมือปฏิบัติในชุมชนในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยที่ผ่านมาตลอดเวลาเวลาที่หกปีที่ผ่านมา ก็มีเต่าอี้ครับสวัสดีครับ